ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมในรายการ Mr.Hunter Gamer นะครับ อันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ Master Thailand นะครับ ก็อันดับแรกเลยจะมาสอน Register กันก่อนนะครับ ใส่รหัสที่คุณต้องการ นะครับ แล้วก็ใส่รหัสซ้ำอีกทีนึงเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ก็you are now register นะครับ ใครจะใช้ชื่อผมใช้ได้นะครับ ชื่อ Toyota QQDH นะครับ เพราะผมจะเป็นชื่อแนวนี้แหละ เดี๋ยวรหัสก็เอาไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ไม่เผยแพร่ให้ใครแน่นอนนะ จะตัดต่อ <laughs> ชื่อผมชิบหายแล้ว อันนี้ชื่อนี้ไม่เผยแพร่ รหัสนะครับ เป็นชื่อที่สำคัญมากสำคัญมาก นะครับ ก็เซิร์ฟก็ค่อนข้างเงียบหน่อย เพราะว่าเพิ่งอัปเดตเกม Minecraft ไปเซิร์ฟก็ ค่อนข้างที่จะเงียบครับ ก็ไม่มีใครเล่นนั่นไงไม่มีใครเล่นเพียบเลย มีคนเดียวเพียบเลยแต่หา ตายหาแน่มึง มา มา นะครับ ก็ นะครับ ครับ ผม โอท นะครับ ทำไมมันเขียนอ้อถูกแล้วครับ <laughs> นะครับ เออช่วยด้วย นะครับ ก็แอดมินก็ให้แล้วนะครับ ก็ ขอ ไลน์หน่อยครับ ก็จะได้ส่งไง เพราะช่องผมหาไม่เจอแต่หาคลิปเจอนะครับ <laughs> โคตรเทพอ่ะ Master Thailand ทำไมช่วงนี้เซิร์ฟไม่เงียบวะ เออ เออ เออเออ พี่จอ แหวะ พี่จอ เฮียหนึ่งซีน เออ ชิบหายแล้วว่ะ อุปะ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  แค่โคตรดีอ่ะ มีเฟส แฟส เฟส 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 นินจาคงโคตรเทพอะชื่อ โอ้ย มึงมาจากไหนเนี่ย แบบ ก็เซิร์ฟก็จะรีแล้วนะครับ ก็ IP เดี๋ยวเอาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ <coughs> ชื่อผมใครจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วส่วน intro เดี๋ยวจะสอนทำทีหลังนะครับ ก็แป๊บหนึ่ง ขอใช้เอียนี่ก่อนนะครับ ก็ตายห่าไปซะดิ โอ้ วันนี้ก็วันจันทร์แทนที่ผมต้องเรียนนะครับ แต่วันนี้ผมเต้นนะ คืองานโรงเรียนก็ผมก็เต้นแล้วก็หยุดนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเรียนก็เลยหยุดแม่งเลยครับ เต้นก็เต้นเสร็จเพิ่งถึงบ้านเมื่อชั่วโมงที่แล้วมั้ง ตอนนี้ก็บ่าย 2 แล้ว เอ้ย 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 นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 แล้วก็ใกล้จะถึงเวลาที่ผมต้อง <sighs> อะไรวะ ก็ต้องทำการ ไม่ต้องทำการแม่งอะไรเหี้ยแล้ว <laughs> ที่จริงผมแคสมาหลายรอบแล้วแหละ แม่งหาช่องเองไม่เจอ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับ ต้องรอคลิปเยอะๆก่อนจะได้หาเจอนะครับ ชิบหาย ใครจะใช้ก็ใช้ชื่อผมได้นะครับ โอเลบีโบ งอ อันนี้ก็เซิร์ฟค่อนข้างที่แบบว่ายังไงอะ ทำไมเซิร์ฟเงียบ ต้องถามละ เดี๋ยวเซิร์ฟมันจะรีแล้วนะครับ 5 4 3 2 1 เฮ้ย จ้า ออกแม่งเลย แล้วก็เข้าใหม่นะครับ ก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าหาอะไรก็ไม่รู้ เป็นแบบนี้ทุกทีนะครับ ก็เอาประมาณ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย